สวัสดีครับสำหรับใครที่ใช้ Google Form ในช่วงนี้นะครับ ก็จะเห็นอีเมลขึ้นมาแบบนี้ใน Google Form ของเราตอนที่เราจะกรอกข้อมูลนะครับ มันคืออะไรนะครับ มันมีประโยชน์ยังไงนะครับ หรือว่ามันมีผลเสียยังไงนะครับ บางคนก็บอกว่าเอาออกได้ไหมนะครับ ในคลิปนี้ครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อจะมาอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังนะครับ แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะเอายังไงนะครับ โอเคนะครับ เริ่มจากการเปิด Google Form ขึ้นมาก่อนนะครับสมมติว่ามีการสร้างฟอร์มขึ้นมาแบบนี้นะครับ ผมมีที่กรอกก็คือชื่อชั้นเลขที่แค่นี้พอนะครับ จากนั้นนะครับมันจะปรากฏนะครับแบบเมื่อกี้ก็ต่อเมื่อมีการกรอกฟอร์มเท่านั้นนะครับ เช่นนะครับมีการกรอกแบบเนี้ยนะครับ บันทึกข้อมูลเป็นตัวอย่างแบบนี้นะครับ หรือว่ากรณีที่นะครับเราได้รับลิงก์นะครับสมมติว่าส่งนะครับลิงก์นะครับ ตัดให้สั้นก็ได้นะครับ คัดลอกนะครับ คัดลอกลิงก์ของฟอร์มครับจากนั้นนะครับ อาจจะเป็นฟอร์มใครก็ได้ส่งมานะครับ แล้วเราก็จะทำการกรอกฟอร์มนะครับ เราจะเห็นตัวนี้ขึ้นมานะครับ ความหมายมันคืออะไรนะครับ ความหมายคือลองคลิกตรงนี้ดูครับ เขาจะอธิบายเลยนะครับ เขาบอกว่าบันทึกงานของคุณโดยอัตโนมัตินะครับ ฟอร์มจะบันทึกความคืบหน้าของคุณไว้เวลา 30 วันนะครับ เมื่อลงชื่อเขาใช้ Google ดังนั้นนะครับ จึงทำงานกับอุปกรณ์ต่างๆ และหยุดพักได้โดยไม่ต้องกังวลครับว่างานจะหาย หมายความว่ายังไงนะครับ หมายความว่า ถ้าเรามีการกรอกอะไรลงไปก็ตามในฟอร์มนี้นะครับ มันจะจำค่าไว้ให้เรานะครับ ไม่ว่าเราจะปิดฟอร์มไปแล้ว หรือว่าไป refresh หน้าต่างนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนั้นเวลาเรา refresh หนึ่งครั้งเนี่ยข้อมูลที่กรอกในฟอร์มไว้มันจะหายหมดเลยนะครับ มันจะไม่จำอะไรให้เรานะครับ แต่ถ้านะครับดูนะครับ ผมจะลองกรอกดูนะครับ สมชายนะครับ เรียนดีนะครับ ชั้นนะครับม.1/1 นะครับ แต่ผมยังไม่ได้กรอกเลขที่นะครับ ปรากฏว่านะครับผมกรอกแค่นี้ก่อนนะครับ ปรากฏว่าผมเผลอปิดไปหรือไป refresh หรืออะไรสักอย่างก็ได้นะครับ เผลอปิดไปแบบนี้ นะครับ เวลาเราจะกรอกนะครับ เวลาเราจะกรอกใหม่นะครับก็ฟอร์มเดิมลิงก์เดิมโอเคนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ มันจะจำไว้ให้เราไงครับ มันจะจำให้เรานะครับ30 วันนะครับ มันจะไม่ลบทิ้ง เราก็มากรอกต่อได้เลยนะครับ เลขที่ 5 อย่างเงี้ยนะครับ สมมติว่ากรอกเสร็จยังไม่กดส่งอีกนะครับ ยังไม่กดส่งอีก มีการ refresh ข้อมูล นะครับ เห็นไหมครับ ค่าก็ยังคงอยู่ นะครับ ค่าก็ยังคงอยู่ หรือปิดฟอร์มไปเลยนะครับ ปิดฟอร์มไปเลยนะครับ แล้วก็เปิดลิงก์เดิมนี่แหละ ฟอร์มเดิมขึ้นมา เนี่ย ค่ามันก็ยังคงอยู่ให้เรา นี่คือความหมายนะครับ นี่คือความหมายของตัวนี้ คือมันบันทึกข้อมูลที่เรากรอกลงในฟอร์มให้เรานะครับ เป็นเวลา 30 วันครับตัวนี้มันจะอยู่ให้เรา 30 วัน มันถึงจะเคลียร์นะครับ แต่ถ้าเราต้องการจะเคลียร์เองสมมติว่ากรอกแล้วโอ้กรอกผิดทั้งหมดเลยจะกรอกใหม่ ก็มาตรงนี้ครับ ล้างแบบฟอร์มนะครับ คลิกตรงนี้ล้างแบบฟอร์มนะครับ ก็คลิกล้าง ข้อมูลที่เราเคยกรอกไว้มันก็จะหายหมดเลยนะครับ ถ้าล้างแล้วนะครับ เวลาเข้ามาใหม่มันก็ไม่มีนะครับมันก็จะจำว่าเราเคยล้างไว้แล้วนะครับ ถึงเราจะเข้าฟอร์มมาอีกก็ตามแบบนี้นะครับมันก็จะหายหมดเลยนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าต้องการปิดตรงนี้ไม่ให้มันจำทำยังไงก็ได้นะครับวิธีการนะครับ ปิดหรือเปิดนะครับ ตัวเมื่อกี้นะครับ มาที่รูปเฟืองครับ มาที่รูปเฟืองนะครับ มาที่งานนำเสนอนะครับ แล้วมาตรงนี้นะครับ ปิดการใช้งานบันทึกอัตโนมัตินะครับ เราติ๊กตรงนี้ลงไปนะครับ แล้วก็กดปุ่มบันทึกครับ พอกดปุ่มบันทึก ปิดแล้วนะครับ มาลองกรอกฟอร์มใหม่ครับ สมมติว่าผมก็ใส่อะไรก็ได้ลงไปกกกขขขนะครับ เสร็จแล้วผมลอง refresh ดูก็ได้ นะครับ โหลดใหม่ เป็นไงครับ หายไปแล้วนะครับ ไม่มีข้อมูลเหลืออยู่เลยเห็นไหมครับ ซึ่งจะต่างจากเมื่อกี้นี้นะครับ และตอนนี้ก็จะโชว์เลยนะครับว่าปิดใช้งานการบันทึกอยู่ คือมันไม่บันทึกให้เราแล้วนะครับ ถ้าเราไปปิดแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าเราเปิดไว้นะครับ มันจะมีประโยชน์นะครับมากกว่านะครับ ไม่มีประโยชน์นะครับ งานนำเสนอนะครับ เราเอาตัวนี้ออกนะครับ บันทึกนะครับ และเวลาที่เรากรอกฟอร์มเวลาที่เรากรอกฟอร์ม บางทีฟอร์ม3หน้า4หน้านะครับ กรอกยังไม่เสร็จไปทำธุระอาจจะเผลอปิดไปหรือ refresh หน้าหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ ถ้าเราทำแบบนี้นะครับ เราเลือกพิมพ์ได้แค่ชื่อนะครับกับชั้นนะครับม.1/1 นะครับ กรอกยังไม่เสร็จนะครับ ปิดไปรีบไปทำงานปิดคอมไปแล้วนะครับเสร็จแล้วก็ได้ลิงก์มาลิงก์เดิมก็จะมากรอกต่อนะครับ ถ้าเราเปิดความจำมันไว้นะครับ มันก็จะทำให้เราเห็นไหมครับ มาพิมพ์ต่อเลยครับ สมชาย 1/1 มันก็จะจำไว้นะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลไปต่อนะครับ จนกว่าเราจะกดส่งนะครับ นี่คือข้อดีหรือว่าฟีเจอร์ใหม่นะครับของ Google Form ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งตรงนี้มันไม่ได้มีผลอะไรนะครับสำหรับคนอื่นนะครับ มันไม่ได้บอกว่าจะต้องลงชื่อเข้าใช้หรือบังคับลงชื่ออะไรทั้งสิ้น มันไม่เกี่ยวครับ มันเกี่ยวกับว่าเมื่อเราใช้อีเมลนี้นะครับในการกรอกฟอร์มนะครับ มันก็จะจำค่านะครับในแต่ละช่องที่เรากรอกไว้ให้เรานะครับ ไม่ลบ 30 วันให้เราอย่างนี้นะครับ อันนั้นก็นะครับ ความเขาเรียกอะไรนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับเห็นหลายหลายคนมาถามว่าจะเอาออกยังไงนะครับ เพราะยังไม่รู้ประโยชน์ของมันนะครับ ทีนี้พอรู้ประโยชน์ของมันแล้วนะครับ ก็คงไม่มีใครอยากไปเอาออกแล้วใช่ไหมครับ <laughs> ยังไงก็ไปใช้ประโยชน์จากฟอร์มบันทึกอัตโนมัติกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ